ในกลุ่ม AMC เนี่ยเรามองว่าไตรมาส 4 นะครับก็น่าจะออกมาดูดีนะครับในภาพรวมกลุ่มตรง2ส่วนนี้แหละนะครับเป็น2ส่วนรายได้หลักนะครับของแบมนะครับที่ทำให้กำไรมันโตในไตรมาสนี้นะครับตัวของ JMT นะครับ JMT เนี่ยไตรมาสนี้เราคาดกำไรไว้ที่488 ล้านนะครับถ้าเทียบ Q on Q ก็โตขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ 7%
หลักทรัพย์ทรีนีตี้คาดการงบไตรมาส 4/65 ของหุ้นในกลุ่ม Finance ที่เตรียมจะประกาศออกมาน่าจะสวยไม่สวยยังไงครับคุณต้น
คือในกลุ่ม Finance ที่เรา cover เนี่ยนะครับขอพูดใน2กลุ่มหลักๆก็คือตัวของกลุ่ม AMC นะครับแล้วก็ตัวของกลุ่มที่เป็นรถแลกเงินนะครับในกลุ่ม AMC เนี่ยเรามองว่าไตรมาส 4 นะครับก็น่าจะออกมาดูดีนะครับในภาพรวมกลุ่มอาจจะเห็นบางตัวที่โตค่อนข้างเยอะนะครับบางตัวถึงแม้ว่าจะโตน้อยแต่ก็ต้องเรียกว่ากำไรยังสวยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมในกลุ่ม AMC ยังดูดีนะครับส่วนในกลุ่มรถแลกเงินเนี่ยต้องบอกว่าในภาพรวมกลุ่มอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะมันก็มีปัจจัยกดดันด้วยนะครับในเรื่องของคุณภาพหนี้ต่างๆนะครับก็เลยทำให้กำไรในไตรมาส 4 เนี่ยบางตัวอาจจะโตแต่โตไม่เยอะนะครับถ้าเทียบ Q on Q แต่ว่าเทียบบางตัวเนี่ยอาจจะเห็น อ่อนตัวลง Q on Q ได้นะครับ
ครับ AMC ก็คือกลุ่มบริหารสินทรัพย์เช่น BAM JMT และชโยกรุ๊ปเป็นต้นนะครับกลุ่มสินเชื่อจำนำกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนอย่างเช่น MTC สวัสด์และเงินติดล้อเป็นต้นถูกต้องไหมครับคุณต้นครับ
ครับถูกต้องครับ
กลุ่มบริหารสินทรัพย์คาดว่างบไตรมาส 4 จะออกมาสวยแต่กลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างประมาณนี้นะคุณต้นนะครับ
ครับ
งั้นขออนุญาตเจาะเป็นรายตัวไปเลยถ้าเริ่มต้นกันที่กลุ่ม AMC กลุ่มบริหารสินทรัพย์คุณต้นจะเริ่มกันที่หุ้นตัวไหนก่อนดีครับสำหรับ Outlook หรือว่ามุมมองแนวโน้มจากนี้ไปคุณต้นเลือกครับ
ครับก็พูดถึงพี่ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับตัวของแบมนะครับแบมเนี่ยเรามองว่ากำไรในไตรมาส 4 นะครับก็น่าจะอยู่ที่ราวๆสัก868 ล้านนะครับอันนี้คือตัวเลขที่เราคาดการณ์นะครับ ถ้าเทียบ Q on Q ก็โต 21% นะครับเทียบ Year on Year ก็โตประมาณสัก 12% นะครับภาพเนี่ยต้องบอกว่ารายได้จาก NPL นะครับดูดีขึ้นเพราะว่าตัวของเศรษฐกิจเขาก็ฟื้นตัวการติดตามหนี้ต่างๆนะครับรวมถึงลูกหนี้ที่อยากนำเงิน พอมีเงินแล้วเนี่ยอยากนำเงินมาปิดหนี้เนี่ยมันก็มีมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการขาย NPA นะครับอย่างในช่วงไตรมาสก่อนๆเนี่ยมันก็อาจจะมีบางช่วงที่ชะลอตัวลงไปบ้างนะครับแต่ว่าไตรมาส4เนี่ยก็คงจะเห็นยอดขาย NPA ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับตรง2ส่วนนี้แหละนะครับเป็น2ส่วนรายได้หลักนะครับของแบมนะครับที่ทำให้กำไรมันโตในไตรมาสนี้นะครับ ส่วนตัวของชโยนะครับตัวที่2น้องเล็กนะครับไม่ใช่น้องเล็กแล้วแหละนะครับตอนนี้มีตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าถ้าเทียบ3ตัวก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่นะครับชโยในไตรมาสนี้นะครับเราคาดกำไรอยู่ที่ประมาณสัก77ล้านนะครับถ้าเทียบ
ครับ
Q on Q ก็โตค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ 115% Q on Q นะครับ Year on Year ก็โตประมาณสัก 58% Year on Year นะครับซึ่งอันนี้เป็นกำไร New High รายไตรมาสด้วยนะครับ หลักๆก็จะภาพจะคล้ายๆแบมเลยนะครับ NPA ตัวของรายได้จาก NPL เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ อย่างชโยเนี่ยในไตรมาส2ไตรมาส3ต้องบอกว่าตัวของการขาย NPA เนี่ยน้อยมากๆนะครับแทบไม่มีการปิดการขาย NPA ได้นะครับในไตรมาสนี้นะครับเรามองว่าก็คงจะมี หลายแปลงที่ขายได้แล้วก็ทำให้ตัวของกำไรมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนตัวของ JMT นะครับ JMT เนี่ยไตรมาสนี้เราคาดกำไรไว้ที่488ล้านนะครับถ้าเทียบ Q on Q ก็โตขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ 7% Q on Q เทียบ Year on Year ก็โตประมาณสัก 2% Year on Year นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราอาจจะเห็นตัวของอัตราการเติบโตไม่สูงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าตัวของ กำไรในช่วงของไตรมาสที่แล้วนะครับไตรมาส3ปี65กับไตรมาส4ปี64เนี่ยกำไรที่มันเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับต้องบอกว่า488ล้านเนี่ยมันยังเป็นกำไร New High อยู่นะครับก็ถือว่ากำไรยังออกมาไม่แย่นะครับกำไรออกมาสวยเพียงแต่ว่าในไตรมาสเนี้ยที่มันโตไม่ได้เยอะๆเพราะว่าฐานสูงส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นจาก
อืม
การขยายงานอย่างเช่นขยายออฟฟิศเพิ่มพนักงานหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวเนื่องกับตัวของ JKAMC เข้ามานะครับตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้กำไรอาจจะไม่ได้โตสูงแต่ก็ยัง New High อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นภาพกำไรนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยต้องบอกว่ายังดูสวยอยู่นะครับ
ครับคุณต้นหลักทรัพย์ทรินิตี้คาดการณ์ว่างบไตรมาส 4 ของแบมจะกำไร868ล้านกำไรคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 21% Q on Q และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 12% Year on Year ถูกต้องนะครับคุณต้น
ครับ
ต่อมาชโยครับหลักทรัพย์ทรินิตี้คาดว่ากำไรไตรมาส 4จะมีกำไร77ล้านกำไรคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 115% Q on Q และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 58% Year on Year ถูกต้องนะครับคุณต้น
ครับ
ตัวที่ 3 JMT หลักทรัพย์ Trinity คาดว่าไตรมาส 4 จะมีกำไร 488 ล้าน กำไรจะเพิ่มขึ้น 7% Q on Q และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 2% Year on Year นะครับ หุ้นในกลุ่ม AMC หรือกลุ่มบริหารสินทรัพย์ ชอบหรือไม่ชอบทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นครับ คุณต้นครับ
ต้องบอกว่าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยลบต่อธุรกิจของเขานะครับ เพียงแต่ว่า ผลกระทบเนี่ยมันน้อยน้อยมากเมื่อเทียบกับรายได้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าหนี้ของโกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างที่สองก็คือตัวของ
ครับ
ถ้าเทียบตัวของ ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนะครับ กับรายได้เนี่ยเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดอกเบี้ยมันขึ้นสัก 0.25% 0.5% อย่างเงี้ยนะครับ มองว่าในกลุ่ม AMC เนี่ยกระทบรายได้ไม่กระทบกำไรไม่เยอะเลยนะครับ
ครับกระทบแต่กระทบไม่เยอะสำหรับทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
ครับ
Money Plus ออนไลน์ 012 Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง หลักสูตรผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดนะหลักสูตรแรกของปีนี้โดยท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับและอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจเป็นไฮบริดสนใจเชิญครับสแกน QR Code หน้าจอหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว